ครับ สวัสดีครับก็พบกับโปรแกรมเมอร์กรุ๊ปไทยแลนด์อีกครั้งนะครับ จากคราวที่แล้วผมได้สอนวิธีการ config นะครับ ตัว URL manage นะครับ เวลาเรา จะเข้า ตัว class นะครับ class แล้วก็ method เนี้ย เราไม่จำเป็นจะต้องมาพิมพ์ question mark นะครับ แล้วก็ r เพื่อ root อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เท่ากับเครื่องหมายเท่ากับอย่างเงี้ย ไม่ต้องพิมพ์ใช่ไหมครับ เราก็สามารถลบออก ลบออกแล้วก็ slash แทนนะครับ ก็สามารถเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับนะครับ ก็สามารถเข้าทำงานได้ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ก็คือทำการลบ คอมเมนต์ออกนะครับ ลบคอมเมนต์ชุดนี้ออกลบคอมเมนต์ออกเลยนะครับ ปกติมันจะคอมเมนต์อยู่ใช่ไหมครับปกติมันจะคอมเมนต์อยู่ แล้วก็นะครับลบออกเลย โอเค หลังจากลบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ผมจะมีไฟล์อยู่ไฟล์นึงเนี่ยผมได้ทำการเขียนไว้ ก็ให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพขึ้น Google Doc ก็ได้ เดี๋ยวไปโหลดมาแล้วผมจะสร้างลิงก์ไว้ที่ ใต้วิดีโอของ YouTube นี้นะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยก็ ให้ทุกคนทำ copy นะครับ copy ข้อความบทความนี้ไปไปวางไว้ที่ หลังคำว่า URL format นะครับ อ่ะไปวางเลยหลังจากวางเสร็จแล้วกด save นะครับ ได้เรียบร้อย หลังจาก save เสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นไฟล์นะครับ .htaccess นี้ไหมครับทำการ copy ไป แล้วก็ไปวางไว้ที่ตัวแอปนะครับ คลิกขวาแล้วก็วางไปนะครับ ระดับคลิกไฟล์มันขึ้นมา ลบทิ้งนะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปเอาข้อความที่ผมได้เขียนไว้ตรงนี้นะครับ copy มาเลยนะครับ control copy ก็ได้ หรือว่าคลิกขวา copy ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็วางลงไป หลังจากวางเสร็จก็ เซฟเช่นเดียวกันนะครับหลังจากเซฟเสร็จทีนี้ปุ๊บ มันจะทำงานไม่ได้ครับ มันยังทีเนี้ยถ้าเราลบออกเนี้ยมันจะ error นะครับ มันจะ error ถามว่าตอนนี้ทำไมมันไม่ error ผมได้ไปตั้งค่าตัว ไฟล์ httpd ไว้เรียบร้อยแล้วมันเลยไม่ error นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองนะครับ ลองแบบว่าเดี๋ยวผมตอนนี้ผมได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพว่ามันทำไมถึง error นะคลิกขวานะครับ ถามว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ก็เข้าไปที่นะครับ IC ใช่ไหมครับที่เราตั้งไว้แล้วก็ AppServ แล้วก็ World แล้วก็ไปที่Apache หลังจากนั้นก็ไปที่ conf แล้วก็เลือกที่นี่ครับ HTTP คลิกขวาแล้วก็เปิดด้วย Notepad ก็ได้นะครับหลังจากเปิดขึ้นมาแล้วก็ นะครับ กด Ctrl F นะครับ เพื่อจะค้นหาไฟล์ หลังจากนั้นก็เราก็ไปเอา ตัวที่ผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับ Copy มาเลย แล้วก็มาวางไว้ตัวค้นหานะครับ แล้วก็กด ไฟล์ next นะครับจะเจอเรียบร้อยแล้ว ถามว่าทำไมผม เดี๋ยวผมขอตรงเนี้ยจริงๆเดี๋ยวผมจะลอง restart service ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผม ใส่คอมเมนต์ไว้นะครับลองดูนะครับ เดี๋ยวจะเห็นภาพกัน ไปที่ start และ control panel นะครับ เลือกไปที่ administrative tool นะครับ แล้วก็ไปที่ service แล้วก็ไปที่ Apache นะครับ เพื่อ restart service กด restart ดู โอเค restart เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด enter ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะไม่สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการคอมเมนต์ตัว โหมด rewrite เพราะฉะนั้นเราต้องมาเปิดโหมด rewrite นะครับ ก็ทำการนะครับ ลบ คอมเมนต์ออกด้านหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็เซฟ เซฟแล้วทำไงต่อนะครับ เซฟแล้วก็เข้ามาที่ Service นะครับ แล้วก็ทำการ restart นะครับ เพื่อทำการเซตค่าที่เราตั้งค่าเข้าไปใหม่นะครับ โอเคเรียบร้อยทีนี้เรากดมาลอง refresh ใหม่ครับ นะครับ ก็เข้าทำงานปกติใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้เราก็จะไม่ต้องไปสนแล้วว่าจะต้องมี index นะ มีอะไรนะก็คือชื่อเว็บของเราเลย แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์นะครับ ชื่อแอปของเรา แล้วก็ไปที่ class แล้วก็ slash ตามด้วย method นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ต่อไปเราก็ไม่ต้องพิมพ์แล้วนะครับ ว่าจะต้องมีindex อย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องจะไปก็ไม่ต้องพิมพ์แล้วนะครับ จริงๆจะพิมพ์ก็ได้ แต่เพื่อลดจำนวนโค้ดลงก็ นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ยาวก็ใช้วิธีโหมด rewrite ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าเวลาเราอัพขึ้นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันจะไม่ run ตัว index ตัวนี้มาให้ใช่ไหมครับ มันจะไม่ run มาให้ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้มาให้เลยเนี่ย ถ้าเราเข้าไปเรากดคลิกเอาตาเรียกตาม method มาก็จะเป็นลักษณะนี้มาให้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็สอนวิธีการเซตค่าโหมด rewrite เฉยๆนะครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวผมจะอัพขึ้นนะครับ อัพขึ้นเว็บให้เดี๋ยวไป ใส่ URL ลิงก์ด้านล่างของ วิดีโอนี้นะครับ ครับ ครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ